สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะ ตามระบบของเราจริงๆ เราก็เริ่มมาตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว ยี่สิบหก แท่งนะฮะ ก็สักประมาณหมื่นกว่าจุดแล้วนะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะ เราวิเคราะห์บอกว่านะครับ ขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ แล้วมีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุด แต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นมันจะมีไม่เยอะนะฮะ ผลปรากฏว่าปิดแท่งแดงใหญ่ไปเลยนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะ ในระยะใกล้นะครับ ยังบอกว่าอยากจะลงได้อีกโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีอยู่อีกไม่เยอะแล้ว เพราะว่าจะเข้าสู่ในโซน over แล้วแต่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เขายังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะฮะ เขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเช่นกันนะครับ แต่จะเป็นการค่อยๆไหลลงยังไม่ได้สร้างหลุมที่ใหญ่นะฮะ ก็เป็นการสไลด์ลงมากกว่า ก็ยังคงค่อยกระดึบกระดึบไหลๆลงตาม Dead Cross นะครับนะฮะ ส่วนตลาดนะฮะ ตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงขายนะฮะ อยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงขึ้นมาหน่อยนึงแล้วนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นส่วนแรงซื้อนั้นนะฮะ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะ ในระยะใกล้นะฮะ มีโอกาสจะย่อตัวลงได้อีกหนึ่งชุดนะครับ เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยากจะลงได้อีกหนึ่งชุดนะฮะ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเกิดจาก Action Market เมื่อวันศุกร์นะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางลงมาแล้วนะฮะ ก็ประมาณ ห้า แท่งก็ สองพัน กว่าจุดเอง เมื่อวันศุกร์เราก็วิเคราะห์ไว้ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะเลือกทางแล้วมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ ผลปรากฏว่าก็ย่อตัวลงมาตาม action จริงๆนะครับ ส่วนในวันนี้นะฮะ ในระยะใกล้นะครับ บอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับ ยังไม่อยากจะลงต่ออย่างน้อยก็ต้องมีเบรกอีกสักประมาณ สองสาม แท่งก่อนนะฮะ แต่อันนี้มันเป็นราย week นะครับ ดังนั้นลักษณะการพักตัวนี้ก็น่าจะอยู่เยอะพอสมควรนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับ เขาเริ่มกลับมาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงอีกแล้วนะครับ กำลังเริ่มเดินทางนะครับ ส่วนตลาดนะฮะ ตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับ แรงขายนะฮะ อยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงนะครับ อาจจะลดลงบ้างตามกลไกของตลาดที่เรียกว่า supply effective ส่วนแรงซื้อนั้นนะครับ ยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้นะครับขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนหรือว่าเกิดเอฟเฟกต์ก่อนนะครับแล้วมีโอกาสที่จะเดินทางต่อนะครับมีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้ นะฮะทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วนะครับสิบเจ็ด แท่งก็อยู่สักประมาณ สองพัน กว่าจุดนะครับเมื่อวันศุกร์เราวิเคราะห์ไว้ตรงนี้เนาะให้เขาพักตัวให้เสร็จก่อนแล้วรอเขาเลือกทางนะครับแล้วมีโอกาสที่จะย่อตัวลงผลปรากฏว่าก็ย่อตัวลงได้ตามที่เราคาดการณ์จริงๆว่าค่าเงินดอลลาร์มีโอกาสจะกระเตื้องขึ้นด้วยปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่หนึ่งที่เราวิเคราะห์กันไว้นะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนเพราะว่าเขายังคงกลับตัวในโซนสุญญากาศนั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway อยู่นะครับตอนนี้เป็นการเบรกเด้งนะครับเบรกเด้งเพื่อหา supply zone นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงแต่ตอนนี้นะครับเหมือนจะเพลาๆลงแล้วนะฮะเหมือนไม่อยากจะลงต่อแล้วก็จะมีการเบรกอีกสักชุดหนึ่งก่อนนะครับ ส่วนตลาดนะฮะตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงแล้วก็กลับลงมาอ่อนแรงบ้างอันนี้ตามกลไกนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับก็คือปัจจุบันนะฮะก็คือเป็นแรงขายมากแรงซื้อก็กราฟถือสร้างรูปแบบที่ย่อตัวลงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ หนึ่ง ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้นะฮะอาจพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วมีโอกาสที่จะ ย่อตัวลงนะครับ ส่วนปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับในวีคนี้นะครับตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขสรุปตัวเลขรายงานต่างๆยังคงทำให้นะฮะค่าเงินดอลลาร์นั้นเกิดการ กระเตื้องขึ้นก็คือมีโอกาสที่จะแข็งค่าขึ้นเนื่องด้วยนะครับปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่สองที่เป็นเรื่องของนโยบายที่ค่อนข้างจะชัดเจนเรื่อง การขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าการควบคุมระบบเงินนั่นเองนะครับส่งผลกระทบทำให้นะฮะทองคำนั้นมีโอกาสที่จะย่อตัวลงแต่อย่าลืมนะครับปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่สามกำลังเริ่มในเรื่องด้วยสภาวะที่เป็นสภาวะสงครามนะครับตอนนี้ก็เรื่องของการพานิคเรื่องของจิตวิทยาการเทรดก็เริ่มมีกระเตื้องขึ้นมาอีกชุดหนึ่งทำให้นักลงทุนนั้นนะครับก็เกิดการ รอความชัดเจนเพราะว่าปัจจัยกระทบนะฮะสองปัจจัยนี้ก็เลยเกิดการสวนทางกันอย่างชัดเจนนะครับทางนั้นส่งผลทำให้นะฮะราคาทองคำเหมือนจะย่อตัวลงด้วยการแข็งค่าของค่าเงินดอลลาร์นะครับแต่ อาจจะมีคุณค่าหรือว่ามีปริมาณการซื้อขายเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าทางฝั่งทองคำนั่นเองนะครับมีปัจจัยกระทบในเรื่องของหมวดที่สามนะครับอย่าลืมนะฮะทองคำนั้นชอบข่าวร้ายนะครับนะฮะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับแบบนี้นะฮะดังนั้นนะครับการวางแผนในวีคนี้นะครับเราค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งเรื่องของนะครับปลายเทรนที่เกิดขึ้นนะครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่านะครับปัจจัยลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนะครับตอนนี้กำลังถูกปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่สองกำลังส่งเสริมนะครับทำให้เกิดการย่อตัวลงแต่เราจะเห็นได้ว่านะครับในเดือนที่ผ่านมานะครับอ่า supply zone ที่เกิดมันค่อนข้างจะแคบนะครับดังนั้นนะครับนักลงทุนนะฮะก็จะมีการเทรดในในกรอบที่แคบเทรดไปตามกลไกตลาดเทรดไปตามปัจจัยที่เป็น real time มากกว่าที่จะเป็นทางเทคนิคนะครับดังนั้นนะฮะใน week นี้นะครับเราจะมองเป็นการพักตัวย่อนะครับการพักตัวแล้วย่อลงในกรอบแคบๆเราจะเห็นได้ว่าอย่าง week ที่แล้วนะครับ week ที่แล้วเนี้ยนะฮะก็อยู่ในหมวดของการพักตัวเพราะว่าเรื่องของการรอนะฮะรอปัจจัยเรื่องของปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่สองนะครับแต่ week นี้ปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่สองผ่านไปแล้วแต่มีการเล็งเรื่องปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่สามเรื่องนโยบายทางด้าน จิตวิทยาการเทรดกับสภาวะสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับดังนั้นนะครับใน week นี้ค่อนข้างจะยากนะครับเพราะว่าลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟยังอยู่ปลายเทรนด์นะฮะอยู่ปลายเทรนที่เป็นกรอบการเคลื่อนที่เราจะเห็นนะฮะว่าใน week ก่อนนู้นนะครับเขาเป็นเทรนขาลงเล็กๆแล้วเป็นการพักตัวเกือบทั้ง week เมื่อ week ที่แล้วแต่ week นี้นะครับน่าจะมีการย่อตัวลงได้ในกรอบไม่เยอะนะครับสำหรับ Money Management นะครับ ใน week นี้นะฮะใครเทรดใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงก็อยู่สักประมาณ หกพัน จุดโดยประมาณเพราะว่าลักษณะกาวกรอบแบบนี้นะครับมีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้นะครับใครใช้เรื่องของ resistance and support นั้นนะครับตอนนี้ก็ทะลุลงมาเยอะแล้วนะครับก็ไม่สามารถที่จะลงต่อหรือว่าเปอร์เซ็นต์การลงต่อนั้นมันจะมีไม่เยอะแต่ยังถูกนะฮะยังถูกกดดันด้วยปัจจัยต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นติดตามให้ดีนะครับการเทรดใน week นี้น่าจะเป็นการเทรดสั้นซะมากกว่านะครับวางแผนกันดีๆนะครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะฮะสุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดแชร์ด้วยเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ